เหล่าเด็กเกรียนที่โดนฟ้าผ่าจนมีพลังพิเศษ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้เราคงยังอยู่กับซีซั่นที่ สอง ของซีรีส์เรื่อง Misfits เหล่าวัยรุ่นสุดแสบจะต้องเผชิญอุปสรรคอะไรอีกบ้าง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เช้าวันต่อมาเราก็จะเห็นว่าแม่สาวอลิชา อยู่ดีๆก็มีคนร้ายมากระชากสร้อยคอของเธอ แต่แล้วตอนนั้นเองชายปริศนาในชุดหน้ากากก็ออกมาช่วยเธอไว้ จากนั้นเขาก็มาพยุงอลิชาขึ้น และเราก็จะเห็นว่าพลังของอลิชาไม่ส่งผลอะไรกับชายปริศนาคนนี้ ไม่ทันจะได้คุยอะไรเขาก็รีบหนีไป วันนี้เหล่าเด็กแสบนั้นถูกส่งมาให้เก็บขยะ เนธานก็ถามเคลลี่ว่าเลิกงานแล้ววันนี้เธอไปไหน เคลลี่ก็บอกเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปสักเพิ่ม เนธานก็เลยขอตามไปด้วย หลังจากนั้นเนธานกับไซมอนก็มาเป็นเพื่อนเคลลี่ มาถึงที่ร้านสักแห่งหนึ่ง และความปากหมาของไอเนธานก็ไม่ทำให้เราต้องผิดหวังอีกตามเคย มันได้พูดจากวนตีนเจ้าของร้านสักจนดูเหมือนเขาจะเริ่มมีน้ำโห และดูเหมือนตอนนั้นจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับเนธาน หลังจากออกจากร้านสักแทนที่เนธานจะสนใจและไปมุ้งมิ้งต่อกับสาวเคลลี่ ตอนนี้เขากลับปฏิเสธเธออย่างหน้าตาเฉย และชวนพ่อหนุ่มไซมอนไปดื่มเบียร์กันสองคน สาวเคลลี่ก็ถึงกับงงเอาอีห่าเปลี่ยนใจเร็วซะเหลือเกิน เนธานชวนไซมอนมากินเบียร์ที่พักของเขา เนธานก็เริ่มพูดจาแปลกๆหยอดคำหวานใส่ไซมอน กินเบียร์กันไปสักพักเนธานก็เริ่มออกลวดลายอยากจะได้น้องไซมอนเป็นผัว ดูเหมือนว่าอยู่ดีๆรสนิยมทางเพศของเนธานก็จะเปลี่ยนไปซะอย่างนั้น ต่อมาเราก็จะเห็นว่าแม่สาวอลิชาได้ออกมาตามหาชายใส่หน้ากาก เธอไปพูดจาหาเรื่องวัยรุ่นทรงเอคนหนึ่ง พยายามทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายชายใส่หน้ากากจะได้มาช่วยเธอ อลิชาพลาดตกบันไดหัวกระแทกและสลบไป ชายใส่หน้ากากก็โผล่มาพยุงตัวเธอกลับไป เคอร์ติสก็ไปดักรอพบแม่สาวนิกกี้คนนี้ เพราะเขารู้สึกติดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคต แต่ดูเหมือนตอนนี้นิกกี้จะไม่ชอบหน้าพ่อหนุ่มเคอร์ติสเอาซะเลย ทางด้านคู่ของเนธานกับไซมอนก็ไปกันใหญ่ เนธานคลั่งไคล้ในตัวไซมอนหนักถึงขนาดไปจูบปากเขา ไซมอนตกใจรีบหยิบของแล้วก็วิ่งหนีออกมา ต่อมาเราก็จะเห็นว่าแม่สาวอลิชานั้นฟื้นขึ้น อยู่ในฐานลับของชายใส่หน้ากาก เธอฟื้นขึ้นมาและเห็นในห้องเต็มไปด้วยนาฬิกาที่มีเวลานับถอยหลัง อีกทั้งรูปภาพของทุกๆ คน เธอเดินเข้าไปในห้องน้ำและเห็นว่าชายปริศนาคนนั้นได้อาบน้ำอยู่ และแล้วพวกเราก็จะได้รู้ว่าชายหนุ่มภายใต้หน้ากากคนนั้นก็คือพ่อหนุ่มไซมอนนั่นเอง แต่ไซมอนคนนี้ดูเหมือนจะมีอะไรที่เปลี่ยนไป เขาดูสุขุมนุ่มลึกไม่เป็นหนุ่มเอ๋อเจียมเจียมอีกต่อไปแล้วพ่อหนุ่มไซมอนคนนี้ก็บอกว่าเขาเป็นไซมอนที่มาจากโลกอนาคต ที่พลังของเธอไม่ส่งผลกับเขา ก็เพราะมีเรื่องราวมากมายที่จะเกิดขึ้นในโลกอนาคต ที่ไซมอนต้องกลับมาในโลกอดีต เพราะมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่ไซมอนต้องทำให้แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้น สาวอลิชาก็เริ่มหวั่นไหวกับตัวตนของพ่อหนุ่มไซมอนจากโลกอนาคต เพราะว่านานแล้วที่ไม่มีใครสัมผัสตัวเธอได้ อลิชากำลังสับสนและกำลังจะเดินออกไป ไซมอนจากโลกอนาคตคนนี้ก็กำชับกับเธอว่า อย่าบอกใครเรื่องของเขาแม้กระทั่งตัวเขาเอง เพราะมันจะส่งผลกระทบกับเรื่องราวในอนาคต ต่อมาไซมอนก็ได้มาบอกกับสาวเคลลี่ว่าอีเนธานมันจะจูบปากกู สาวเคลลี่ก็ไปถามเนธานว่ามึงเกิดแตกแตกอะไรขึ้นมาตอนนี้ เนธานก็บอกเธอพูดจาไม่น่ารักเลย ความรักไม่มีพรมแดนจะเพศไหนก็ไม่สำคัญ สาวเคลลี่ก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าไอ้หนุ่มเนธานมันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ต่อมาความรู้สึกของแม่สาวอลิชาที่มีต่อไซมอนก็เริ่มเปลี่ยนไป ดูเหมือนว่าเธอจะทำดีกับไซมอนมากขึ้นจนเขานั้นก็งงเหมือนกัน แต่อลิชาก็ต้องปิดบังความลับที่เธอเจอตัวตนในโลกอนาคตไว้ ต่อมาที่ห้องเปลี่ยนชุดสาวเคลลี่ก็ได้เห็นรอยสักที่หลังของเนธาน สักเป็นรูปหัวใจใส่ชื่อไซมอน เคลลี่ก็ถามไซมอนว่ารู้ไหมว่าเนธานไปสักมาตอนไหน ไซมอนก็บอกว่าไม่รู้ เธอจึงสงสัยว่าต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับช่างสักคนนั้นอย่างแน่นอน เย็นนั้นเคลลี่ก็เลยกลับไปที่ร้านสักอีกครั้ง เธอก็พยายามถามมันว่านายทำอะไรกับเนธานหรือเปล่า ไอ้ช่างสักมันก็พยายามตอบปฏิเสธ แต่อย่าลืมว่าแม่สาวเคลลี่ของเราสามารถอ่านใจคนได้ เธอจึงรู้ว่าไอ้ช่างสักคนนี้มันมีพลังพิเศษ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้มันก็ได้ใช้พลังใส่เธอทำให้แม่สาวเคลลี่นั้นคลั่งไคล้ในตัวมัน ต่อมาเราก็จะเห็นว่าพ่อหนุ่มไซมอนในโลกอนาคตนั้นแอบมาที่บ้านของอลิชา อลิชาก็ตกใจมึงมาทำอะไรมาแอบดมกางเกงในกูเหรอ ไซมอนก็บอกเปล่านะครับผมแค่เอาสร้อยคอของคุณมาคืน แล้วเขาก็บอกความลับกับแม่สาวอลิชาว่า ที่เขากลับมาที่โลกอดีตนี่ก็เพื่อเธอ เพราะในอนาคตเราสองคนนั้นคบกัน อลิชาก็รู้สึกสับสนจึงได้ไล่ให้เขากลับไป วันต่อมาไซมอนได้มาเห็นที่แผ่นหลังของแม่สาวเคลลี่ มีรอยสักรูปหัวใจแบบเดียวกับเนธาน แต่ชื่อในหัวใจนั้นกลับเป็นชื่อของไอ้ช่างสัก ทางด้านอลิชาที่ตอนนี้ยังคบกับหนุ่มเคอร์ติสก็ดูเหมือนเธอจะเริ่มสับสนและปันใจออกห่างเขา เพราะถึงแม้ทั้งคู่จะคบกันแต่ก็โดนตัวกันไม่ได้ ทั้งสองคนไม่สามารถให้ความสุขให้กันอย่างเต็มที่ จนทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มมีปากเสียงกัน ต่อมาไซมอนก็พยายามมาบอกกับเคลลี่และเนธาน ว่าเธอสองคนโดนพลังของไอ้ช่างสักมาเล่นงานให้แล้ว แต่ดูเหมือนทั้งคู่ที่กำลังตกอยู่อำนาจของรอยสักก็ไม่สนใจคำพูดของไซมอน ต่อมาแม่สาวอลิชาก็ได้กลับไปหาไซมอนจากโลกอนาคต เธอบอกว่าตอนนี้เธอรู้สึกสับสน ไซมอนก็กอดให้กำลังใจเธอ แต่ตอนนั้นเขาก็ขอตัวออกไปทำภารกิจอะไรบางอย่าง เราจะเห็นว่าเขาแอบออกมาพบกับสี่คนที่เหลือ ที่กำลังคิดหาทางว่าจะทำยังไงกับไอ้ช่างสักดี ไซมอนจากโลกอนาคตโยนโกแก่ถั่วลิสงให้หนึ่งห่อ จากนั้นเขาก็วิ่งหนีไปอะไรวะเนี่ย ไซมอนก็งงมึงเอาขนมมาให้กูทำไม จากนั้นทั้งสี่คนก็ไปที่ร้านสัก ทั้งสามคนพยายามบอกให้มันนั้นถอนพลังจากรอยสักออกจากตัวพวกเขา แต่มันไม่ทำตามแถมยังใช้พลังใส่พ่อหนุ่มเคอร์ติสเสกรอยสักรูปมีดปักเข้าที่ท้องของเขา ตอนนั้นไซมอนมองไปที่กำแพงก็ได้เห็นป้ายห้ามนำถั่วเข้ามากินในนี้ ไซมอนจึงรู้ว่าไอ้ช่างสักคนนี้มันเป็นโรคแพ้ถั่ว ไซมอนก็ขู่ถ้ามึงไม่ถอนพลังกูแกะถั่วจริงๆนะมึง ไซมอนแกะถุงถั่วและโยนใส่มัน แต่มันไม่เป็นอะไรแถมยังเสกรอยสักลวดมารัดคอไซมอน ไซมอนล้มลงกับพื้นและกำลังจะขาดอากาศหายใจ เขาอาศัยจังหวะนั้นหยิบถั่วที่อยู่บนพื้นโยนแม่นๆเข้าไปในปากของไอ้ช่างสักพอดี คราวนี้มันก็เกิดอาการแพ้ล้มลงกับพื้น ขอร้องให้ไซมอนรีบเอายาแก้แพ้มาฉีดให้มัน แต่ไซมอนก็บอกให้มันนั้นถอนพลังที่ใช้ใส่เพื่อนของพวกเขาก่อน พอมันถอนพลังทุกคนก็ได้สติกลับคืนมา สาวเคลลี่ก็ได้เตะผ่าหมากมันไปหนึ่งทีสลบไปแล้ว วันต่อมาเราก็จะเห็นว่าพ่อหนุ่มเคอร์ติสหลังจากที่ตัดสินใจเลิกกับแม่สาวอลิชาแล้ว เขาก็พยายามไปตามจีบแม่สาวนิกกี้ และเราก็จะเห็นว่าสุขภาพร่างกายของแม่สาวนิกกี้นั้นจะมีปัญหา ดูเหมือนว่าหัวใจของเธอนั้นจะไม่แข็งแรง ทางด้านแม่สาวอลิชาที่รอไซมอนจากโลกอนาคตกลับมา เธอก็ได้เห็นคลิปวิดีโอข่าวจากโลกอนาคต และได้รู้ว่าเธอนั้นจะกลายเป็นคนดัง ตอนนั้นพ่อหนุ่มไซมอนจากโลกอนาคตก็กลับมาพอดี และทั้งคู่ก็เก็บกดความรู้สึกที่มีให้กันไม่ไหวแล้ว ทั้งคู่ก็เลยไปจัดหนักกันไปหนึ่งยก ทางด้านเนธานกับเคลลี่ที่กลับมาเป็นตัวของตัวเอง ทั้งคู่ก็พยายามจะมีอะไรกัน แต่สุดท้ายแม่สาวเคลลี่ก็รู้สึกว่าเนธานนั้นเป็นได้แค่เพื่อน วันต่อมาเราก็จะเห็นว่ามีวัยรุ่นหน้าใหม่ ถูกจับมาให้บำเพ็ญประโยชน์หนึ่งคนพ่อหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าออลลี่ เทั้งห้าคนก็ปรึกษากันว่าจะให้หนุ่มคนนี้มันรู้เรื่องราวพลังพิเศษของพวกเราไม่ได้แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นกลับเป็นไอ้พ่อหนุ่มออลลี่คนนี้เองที่เดินมาถามทุกคนว่าพวกนายรู้สึกแปลกๆบ้างหรือเปล่าฉันเหมือนว่าฉันจะมีพลังพิเศษเนธานก็บอกว่าเออกูก็รู้สึกเหมือนกันพลังของไอ้พ่อหนุ่มออลลี่คนนี้ก็คือการ teleport แต่ดูเหมือนมันยังใช้ไม่คล่องสักเท่าไหร่ไปได้แค่นิดเดียวเคลลี่ก็บอกมึง warp ได้แค่นี้มึงเดินเอาก็ได้ต่อมาระหว่างที่ทั้งหกคนออกไปเก็บขยะกันอยู่นั้นตอนนั้นก็เหมือนมีชายคนหนึ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่างมาแล้วเราก็จะเห็นรถสปอร์ตคันหนึ่งขับมาชายคนนั้นลงมาจากรถและมองไปที่กลุ่มวัยรุ่นเราก็จะรู้ว่าชายคนนี้โดนผลกระทบจากเมฆประหลาดทำให้จิตใจของเขาดูเหมือนจะติดอยู่ในโลกเกม จี ที เอ และภารกิจตอนนี้ของมันนั่นก็คือการทวงหนี้มันมองไปที่พวกของเนธานก็เห็นเป็นตัวละครในเกมซะหมดคุยภาษาคนกับมันก็ดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องตอนนั้นพ่อหนุ่มหน้าใหม่อย่างออลลี่ก็พยายามเดินออกไปบอกให้ชายคนนั้นใจเย็นๆแต่พูดยังไม่ทันจบประโยคมันก็โดนยิงเข้ากระบาลตายห่าไปเลยทั้งห้าคนที่เหลือก็รีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดต่อมาเราก็จะเห็นว่าหัวใจของพ่อหนุ่มออลลี่ได้ถูกเอาไปบริจาคและปลูกถ่ายให้กับสาวนิกกี้ของเรานี่เองต่อมาอลิชาก็ได้เห็นรูปของพ่อหนุ่มออลลี่อยู่บนกำแพงในบ้านของไซมอนจากโลกอนาคตเธอก็ถามเขาว่านายรู้ว่าเขาจะโดนฆ่าตายทำไมไม่ช่วยไซมอนก็บอกว่าเขาไม่สามารถจะช่วยชีวิตทุกคนได้ถ้าหากเขาไม่ตายก็ต้องมีคนอื่นตายแทนหลังจากการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีแม่สาวนิกกี้ก็ฟื้นขึ้นแต่เธอก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างนั้นแปลกไปใช่แล้วพลัง teleport ของพ่อหนุ่มออลลี่ตอนนี้มันได้ถูกส่งต่อมาในตัวของแม่สาวนิกกี้เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนเธอยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอต่อมาระหว่างที่เคอร์ติสออกไปเคลียร์ใจกับแม่สาวอลิชาก็บังเอิญไปเจอกับไอ้หนุ่ม จี ที เอ คนนั้นมันไล่ตามทั้งคู่มาแต่สุดท้ายทั้งสองคนก็หนีรอดมาได้ทางด้านแม่สาวนิกกี้ก็พยายามไปบอกกับหมอบอกอีหมอมึงเอาหัวใจใครมาให้กูเนี่ยทำไมกูรู้สึกประหลาดประหลาดฉันไม่อยากได้หัวใจนี้เปลี่ยนใหม่ให้ฉันทีหมอก็บอกหัวใจคนนะไม่ใช่หัวใจหมูจะได้หากันง่ายๆอีกอย่างเธอก็ดูแข็งแรงดีฉะนั้นมึงอย่าเรื่องมากต่อมาแม่สาวนิกกี้ออกจากโรงพยาบาลและได้มาไว้อาลัยพ่อหนุ่มออลลี่ตอนนั้นเธอก็ได้เจอกับเคอร์ติสเคอร์ติสก็ถามเธอว่ารู้จักออลลี่ด้วยเหรอเธอจึงเล่าให้ฟังว่าหัวใจใหม่ของเธอก็มาจากเขาและยังบอกเคอร์ติสว่าเธอรู้สึกแปลกๆเคอร์ติสจึงเล่าเรื่องราวพลังพิเศษของพวกเขาให้เธอฟังและรู้ว่าพลังของเธอนั้นก็คือ teleport และตอนนี้เคอร์ติสกับนิกกี้ก็ดูเหมือนจะปิ๊งปังกันขึ้นมาบ้างแล้วทางด้านอลิชาที่แอบมาอยู่กับไซมอนจากโลกอนาคตแบบลับๆดูเหมือนว่าไซมอนจะมีความลับอะไรบางอย่างปิดบังเธอไว้ในแววตาที่แสนเศร้าสร้อยของเขาระหว่างที่อลิชากับเคลลี่กำลังเดินไปที่ศูนย์บริการชุมชนไอ้หนุ่ม จี ที เอ โรคจิตก็บังเอิญมาเจอสาวทั้งสองคนเข้าทั้งคู่รีบวิ่งหนีแยกย้ายกันไปคนละทางสุดท้ายก็เป็นสาวเคลลี่ที่โดนจับตัวไปมันบอกให้อลิชาไปบอกทุกคนให้เอาเงินมาไถ่ตัวประกันอลิชารีบไปบอกคนที่เหลือว่าเคลลี่นั้นถูกจับตัวไปตอนนั้นเองทั้งสี่คนได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากห้องห้องหนึ่งเมื่อเปิดเข้าไปก็ได้เห็นว่ามันเป็นเกม จี ที เอ เปิดไว้อยู่พวกเขารู้ทันทีว่านี่ต้องเป็นการบอกใบ้จากชายใส่หน้ากากอีกแน่นอนพวกเขาจึงรู้ว่าไอ้ชายโรคจิตคนนั้นมันกำลังทำตามเกมทั้งสี่คนจึงปรึกษากันว่าเราต้องหาเงินหนึ่งแสนเหรียญเพื่อเอาไปแลกกับเคลลี่ที่เป็นตัวประกันทั้งสี่คนก็ได้ตัดสินใจไปปล้นเงินจากรถขนเงินโดยใช้พลังหายตัวของไซมอนสามารถขโมยเงินออกมาได้อย่างง่ายดายทั้งสี่คนตามไปถึงที่นัดหมายและได้เห็นว่าเคลลี่นั้นถูกจับมัดไว้และเมื่อไซมอนเอาเงินไปมอบให้กับมันดูเหมือนว่าภารกิจในตัวของพ่อหนุ่ม จี ที เอ ก็จะจบลงแต่ไม่ทันไรภารกิจใหม่ก็เข้ามาคราวนี้มันเกิดบ้าคิดว่ามีคนหนึ่งปลอมตัวเป็นตำรวจทั้งห้าคนไม่มีทางสู้เลยถูกมันจับตัวมัดไว้ ไซมอนพยายามบอกให้เล่นไปตามเกมของมัน โดยพยายามบอกให้เนธานเป็นคนรับว่ามันเป็นสายตำรวจ เพราะว่าถึงแม้เนธานจะถูกฆ่าเขาก็ไม่ตาย ขณะที่ไอ้หนุ่ม จี ที เอ ไปหยิบเลื่อยไฟฟ้าจะมาทรมานทุกคน สาวนิกกี้ที่นั่งรอเคอร์ติสอยู่ที่ร้านอาหาร อยู่ดีๆพลัง teleport ของเธอก็ทำงาน มาโผล่อยู่ที่โรงงานร้างที่ทั้งห้าคนโดนจับตัวไว้ แต่สาวนิกกี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ สุดท้ายเธอก็โดนจับมัดไว้เหมือนกัน ตอนนั้นไอ้หนุ่ม จี ที เอ กำลังจะทรมานสาวอลิชา แต่เคอร์ติสก็อาศัยจังหวะตอนที่มันเผลอถีบหน้ามันไปหนึ่งดอก เขาตะโกนบอกอลิชาให้รีบวิ่งหนีไป แต่ไอ้หนุ่ม จี ที เอ ก็ไล่ตามเธอมาติดๆ สุดท้ายเธอหนีไม่พ้น และกำลังจะโดนมันยิงตาย แต่แล้วเราก็จะเห็นว่าไซมอนจากโลกอนาคต ได้รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นและได้มารับกระสุนแทนเธอไว้ และนี่ก็คือเหตุผลที่เขาย้อนเวลากลับมา ก่อนที่ไซมอนจากโลกอนาคตจะสิ้นใจ เขาก็ได้สั่งให้เธอเผาศพของเขาทิ้งซะ เพราะจะให้ใครรู้ว่าเขามีตัวตนไม่ได้ ถึงแม้แม่สาวอลิชาจะเสียใจแค่ไหน แต่เธอก็ต้องทำตามคำสั่งเสียของเขา วันต่อมาไอ้หนุ่ม จี ที เอ ก็โดนจับตัว อลิชาก็ได้แต่เฝ้ามองไซมอน โดยที่ไม่สามารถบอกได้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอ ส่วนพ่อหนุ่มเคอร์ติสของเราตอนนี้ ดูเหมือนจะเริ่มความรักครั้งใหม่กับแม่สาวนิกกี้เรียบร้อย ส่วนแม่สาวอลิชาก็ต้องจมอยู่กับความเศร้า ถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่าในอนาคตเธอจะได้คบกับไซมอน แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้น บทสรุปของซีซั่นที่ สอง จะเป็นเช่นไร ติดตามได้ในตอนต่อไปของซีรีส์เรื่อง Misfits เป็นยังไงกันบ้างครับ เหลืออีกแค่ตอนเดียวเราก็จะรู้แล้วว่าซีซั่นที่ สอง จะจบลงเช่นไร ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำเรื่องนี้ต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ามีคนรอติดตามรับรองตอนต่อไปมาไวแน่นอน แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นนอนเนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าดันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ